สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้อง พามาหน้าอีกอะเด้อ มาเล่นอยู่หน้าจ้ะพี่น้อง มาเฮ็ดงานมาเฮ็ดเวียก ในสวนในหัวเฮานี่ล่ะ พามาเลาะ บ่มีหยังหลายดอกจ้ะ พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะนี่ หมากจ้ะข่อยเอาในมันฝังลงไว้แต่พุ่นแต่แดดๆ หมากสุกสีเหลืองเนาะจ้ะ เอามาถมไว้นี่มันนี่ฝนตกใส่ เกิดเองเนาะจ้ะเนาะหมากสูงหรือหมากเตี้ยก็บ่ฮู้คือกันจ้ะหมากหยังก็ให้มันมีเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ ผักขาจ้ะนี่ ปลูกยอดล่ะ ปลูกได้สองเสมอเนาะจ้ะ เก็บติ่งแซวอยู่ มีหาต้นเนาะ ปลูกไว้จ้ะเจ้าของมักกินกินกับส้มตำใส่ไข่เจียวก็ได้ มันซ่อนกับตะไคร่เนาะจ้ะพี่น้อง สาเราก็ปล่อยปลาเรียบร้อยละ มะพร้าว กล้วยกล้วยหอมทอง ตะไคร่จ้ะพี่น้อง ปลูกแต่ช่วงแดดๆพุ่นละพอดีฝนตกใส่มันก็งามเองมันเนาะจ้ะ เน็บเน็บไว้ จ้ะพี่น้อง เนี่ยไปทางใดก็ เขียวชอุ่มเนาะจ้ะเนาะ อันนี้บักทั่วเครือเก่า ปลูกตั้งแต่ เดือนมีนาปลูกเดือนมีนาเก็บกินหลายเทื่อแล้วนี่ นี่เบิ่งใบมัน ใบมันบ่สนใจเนาะจ้ะแต่ว่า หน่วยเขาดีอยู่ ปลอดสารจ้ะพี่น้อง พอได้เล่มเก็บตำอยู่ ตะไคร้ฮะ ล้างดีจ้ะฮะ ผักชี ผักชีลาวเกิด เขาสิเน้นกล้วยหอมทองเนาะเพราะว่า รสชาติดีเนาะจ้ะพี่น้อง มักกิน ซื้อเขาก็หวีละสี่สิบ ถึงเจ็ดสิบบาท ก็เลยเฮ็ดไว้เนาะ หม่อนมันเบอรี่เนาะ ไข่ มันก็กล้วยหอมเหมือนกันเนาะจ้ะ ข้าวกะทิ กล้วยหอมเหมือนกัน สมุนไพรสู่แดด <laughs> อันนี้ ไผ่เหลียง สองกอ ออกนอแล้วจ้ะพี่น้องก่อน นี่ ออกนอละ ไว้มากพันนี่มันออกนอดี ตะไคร้ตะไคร้เนาะจ้ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะจ้ะ ปลูกจนสุดพุ่นละจ้ะมาเบิ่ง บักถั่วมาปลูกใหม่ จ้ะพี่น้อง แถวยาวเติบอยู่ปลูกบ่เบิดซองเนาะจ้ะเนี่ย ปลูกบ่เบิดซองหนึ่งดอกตัว ปลูกสิคู่ยกหล่องเนาะจ้ะหน้าฝน ถึงสิเป็นดินเฮาถมใหม่ก็จริงอยู่มันก็สิเฮิมมันเป็นดินเหนียวยกหล่องขึ้นเนาะจ้ะ คุณพี่น้องบางทั่วเฮาเป็นย่อยอยู่ ถั่วคืออันใบคือๆนึงเนาะ สิพาไปเบิ่งทางพุ่นบ่ มีแต่หญ้าจ้ะพี่น้อง แม่นบ่ทางใดเขียว เขียวแต่หญ้าหวาย อันนี้ขี้งัวเนาะจ้ะซื้อเพิ่นสอบละสามสิบมาไว้ถ้าใส่ผักใส่หญ้าเฮา ใส่บักถั่วบักแตงเฮา นี่จ้ะบักถั่ว ที่มันขึ้นข้างแล้วเนาะจ้ะ ปลอดสารจ้ะ ว่านเอาน้ำส้มควันไม้หด นี่จ้ะน้ำส้มควันไม้ ค่ะมันก็เฮ็ดง่ายๆเนาะจ้ะ มีหลักมาสองหลัก เอาฟางผูกยึดใส่กัน อันนี้ก็อัน ต้นขี้เหล็กเนาะจ้ะ เราปลูกไว้ก็สิมีสองสามต้นอยู่ ยอดอันนี้เครือใหญ่แฮะ อันนั้นถั่ว อันนี้ก็สิเป็น ผักอีตูนะผักอันโอ้ยผักโทษโทษ ต้นพะยูงเนาะจ้ะ สิเป็นปวกกินมันนะพี่น้อง ปวกกินมันปวกหลาย ขึ้นข้างกำลังขึ้นข้างเนาะข้างนี่ ตัวนี้มันปลูกก่อนเนาะ อันนี้กล้วยหอมทองเฮาเนาะตอนนี้กำลัง ปลูกแต่ช่วงแดดๆพุ่นล่ะจ้ะมันบ่งามบัดนี้ พอดีฝนตกก็งาม กำลังงามเนาะจ้ะนี่ ได้สามต้นแล้วล่ะ สี่ต้นละอัน นอกล้วยเพิ่นเนาะจ้ะ ได้สามสี่หน่อละ อันนี้ ต้นนี้ก็ได้สามหน่อ นิดหน่อย นี่ก็สิ เป็นหน่วยแล้วบ่จักนี่ดอกหน่วยบ่พี่น้อง ดอก นี่ฝรั่งกิมจูเนาะ ซื้ออันนั้นมา ซื้อต้นอันเพาะเมล็ดมา นี่จ้ะพี่น้องพริกเนาะ ถ่ายมื้อวานก็ถ่ายบ่ค่อยอันนี้ปานใด หน่วยดิบหน่วยสุกมันก็เต็มอยู่นั่นจ้ะพี่น้อง ใบ มันปลอดสารมันก็แนวนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง อันนี้ต้นพีนัทบัตเตอร์ เพิ่นว่ามันทนแดดทนฝนสั่งซื้อน้ำอันนั้น ฐานิตแม่บ้านพอเพียงเนาะ หลอดอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าหลอดเนาะ นี่จ้ะพริก ปลอดสารปลอดสาร ต้นน้อยๆก็ มีหน่ออยู่นี่พี่น้อง ต้นน้อยๆก็จะออกลูกได้นะ กำลังงามเนาะจ้ะพี่น้อง ฝรั่งกิมจูคือกันเนาะจ้ะนี่ เอามาปลูกใหม่หลายต้นอยู่สี่ห้าต้น นี่จ้ะพี่น้องเขาบ้าน เขาอีตูไว้เนาะ กำลังเกิด ถ้ามาเลาะ จ้ะพี่น้อง คาเฮากับพ่อได้ลวก ได้ต้มอยู่ มีดอกก็นำนะจ๊ะ ออกดอกปลาคาจ้ะพี่น้อง ม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ซื้อแบบอันต้นนั้นเพาะเมล็ดมาเนาะ นี่บักฮุงจ้ะ อันนี้ต้นพะยอมไม้เศรษฐกิจไม้ป่า สักสิใหญ่บ่ใหญ่บ่ปลูกไว้บ่สละจ้ะพี่น้อง ถ้าส้มฝีมือเจ้าของหลอดบ่หลอดก็จังค่อยว่ากันใหม่ หลอดก็เอาบ่หลอดก็ปลูกใหม่ติ ต้นตะเคียนทองกำลังติดหยอดจ้ะหยอดต่อหยอดขึ้น กล้วย กกอะโวคาโดจ้ะพี่น้อง ซื้ออันมากินแล้วก็พอเอา กำลังงามเนาะจ้ะหยอด หลุดติดมือมาสัมบ่ พี่น้องเอ้ย ขอบคุณพี่น้อง ทุกคนด้วยจ้ะที่ติดตามรับชมเนาะ ให้กำลังใจ ก็สิอัปเดตเรื่อยๆแหละจ้ะพี่น้อง ก็มีไหมปลาบักแต่ แตกยอดเสียอยู่ มื้อเช้านี่ปวดแขวแห้งว่าแต่สิบ่เซาที่พี่น้อง เช้าก็เลยลงมาหน้าเช้าปวดก็ลงมาหน้ากินยาพาราไปสองเม็ดยาพาราแคป จ้ะพี่น้อง กล้วยด่างบ่พี่น้องนี่ จังค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ พามาส้มเล็กๆน้อยๆ อัปเดตไปซุมื้อซุมื้อ พุ่นละจนกว่าสิได้เก็บผลผลิตพุ่นละจ้ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อจ้ะกดติดตามให้นำแน่ เพื่อจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ พระเจ้าอวยพรเด้อจ้ะพี่น้องสุขุสุคน ใส่ให้เบิ่งบักพริกที่ปลูกไว้ บักพร้าวก็กำลังเปลี่ยนสี นั่นน่ะ ปลูกได้ สองสามเดือนนี่แหละจ้ะพี่น้อง นี่บักพริกที่เราเหน็บไว้ ได้อาทิตย์หนึ่งนี่แหละจ้ะ ผักบุ้งผักบุ้งแก้ว เบิ่งยอดผักบุ้งแก้วพี่น้อง งามเลย จังค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า